สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับผมขออนุญาตรีวิวเหรียญรุ่นแรกนะครับโอ้โหผมเนี่ยนะครับได้เหรียญนี้มาถือว่าเป็นบุญของผมนะ อันนี้นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับของ พระครูอมรเดชนะครับขออนุญาตรีวิวเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับ สร้างแค่ 800 เหรียญเท่านั้นพี่ๆ สร้างแค่ 800 เหรียญนะครับ <coughs> จำนวนการจัดสร้าง 800 เหรียญเพียงเท่านั้นครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ ก็คือไลฟ์เลยแหละ ถ้าถ่ายวิดีโอมันจะต้องตัดต่ออีกอันนี้ไม่ต้องเลย นะครับ มาเดี๋ยวผมมาแกะให้ดูพี่ ถ้าได้เลขสวยๆนะ ส่วนเหรียญเนี้ย โอ้ยสวยอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอ้โห ปิดกลางอากาศไปแล้วครับ ปู่คีบเนี่ยนี่ครับ หลวงปู่นะครับท่านสวยมากองค์เนี้ย ปิดกลางอากาศไปเรียบร้อยครับ ผิวโคตรสวยเลย นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดส่งนะครับ พี่ชายนะครับ โอ้โห พี่ด้านหลังก็คือลุงๆเลยนะ นี่ ไม่อยากจะนี่เลยพี่ก็คือบล็อกทองคำอ่ะเขาเรียกว่าบล็อกหายากก็แล้วกันพี่182องค์นี้สวยกระชากจิตกระชากใจแน่นอนครับ นะครับ <laughs> โอ้โหพอแค่นี้ก่อน สวัสดีคนดูทั้งสองท่านสวัสดีครับพี่ชายสนธยาสวัสดีครับ อันนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของพระครูนะครับ อมรเดชนะครับผมขออนุญาตแกะเลยพระออกหลายวันแล้วแหละพี่นะครับตอนนี้ราคาเช่าหาก็ราวๆซีนเดิมๆก็จบ 1,500 2,000 นะครับอันนี้ได้มา1ซีนนะ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตแกะลุ้นเลขไปพร้อมพี่ๆเลยครับเพราะผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าจะได้เลขไหนเนาะนะครับขออนุญาตแกะก่อนนะครับเพื่อ สวัสดีครับ FC ทั้งสองท่านโอ้โหพี่ แค่นี้ก็ดีใจแล้วพี่นะ เรียบร้อยฮะ นี่ครับ พระอาจารย์อมรเดชนะครับวัดป่ามงคลธรรมรังสีครับท่านอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่คือเหรียญรุ่นแรกครับสร้างปีนี้เลยพี่เพิ่งสร้างในออกเดือนที่แล้วนะ ออกปลายเดือนที่แล้วก็คือ <laughs> ไม่กี่วันนี่แหละเดือนที่แล้วนะ อันนี้ผมขออนุญาตรีวิวก็แล้วกันพี่นะครับจะได้นะครับดูด้วยกันนะว่าผมจะได้เลขอะไรเนาะ ถ้าเกิดว่าได้เลขสวยๆก็คุ้มนะครับได้เลขไหนก็ดีหมดสร้างไปแค่800เหรียญนะพี่ๆสร้างไปแค่800เหรียญนะครับแล้วก็มีพัสดุมาส่งผมด้วยก็ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวให้ชมนะครับเดี๋ยวให้ชมอีกรอบครับมนต์ประการสวยมากครับ ชุดกรรมการนะพี่นะโอ้เมื่อก่อนเนี่ยพี่การที่จะรู้จักหลวงปู่คีบนะพี่ตั้งแต่คนในวัดเนี่ยพี่รู้จักท่านแค่ในกลุ่ม 2,000 คนเองนะตอนที่เขาเปิดจองเนี่ยเหรียญเนี่ยออกปี 62อ่ะนะครับตอนนี้ปี 67 พี่พระอายุ 5 ปีอ่ะพี่เข้าใจไหมโอ้15 ท่านเดี๋ยวค่อยแกะนะนี่ครับพี่นี่คือพระอายุนะครับ5 ปีแล้วนะครับหลวงปู่คีบครับจมูกสวยร้อยพี่เห็นไหมแต่องค์นี้นะครับมีเจ้าสวนนะครับนิมนต์ไปดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมงนิ้วมือพี่กว่าจะหาเจอสวยๆแบบนี้โคตรยากเลยนะ ครับนี่สวยเดิม <coughs> นะครับเห็นไหมพี่ นะครับ จริงครับราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดให้บูชากันนะครับเพราะว่าคือหลังไมค์นี่คือ พี่เขาใจสู้ผมก็ใจกลับนะพี่ๆนะเพราะฉะนั้นกดติดตามผมไว้เถอะพี่ไม่เสียหายหรอกพี่นะครับว่างๆก็เข้ามารับชมนะครับของดีของหายากอ่ะพี่มันไม่ได้มาง่ายสักอย่างหรอกนะครับสวัสดีครับคนดู27ท่านนะครับ นะเดี๋ยวผมแกะยังไม่แกะอันนี้ผมให้ชมหนุมานนะครับ นี่ครับมนต์พระการอันนี้ที่บอกว่าเป็นบล็อกเนี่ยตัววอแหวนนะพี่ตัววอแหวนนะท่านจะเขาเรียกว่าอะไรท่านจะมีขีดตรงวอแหวนหาได้นะพี่หาได้นะแต่พี่เวลาที่เราไปเจอเนี่ย <laughs> โอ้โห พี่ชาย ผมแบ่งไปแล้ว 2,000 นู่นน่ะ <laughs> แบ่งไปแล้วพี่ชายนะครับจัดมีคนเอาไปแล้วพี่ชาย นะครับมีคนปิดไปแล้วครับ ขออภัยด้วย คือสร้างน้อยด้วยสวัสดีครับคนดู48ท่านนะโอ้โหพี่เป็นบุญตาบุญใจของผมแล้วนะโอเคพี่เดี๋ยวผมมาลุ้นเหรียญพระอาจารย์อมรเดชนะพี่ราคาเล่นหาพี่ 1,500 2,000 ไม่ต่ำนะครับนี่คือเหรียญรุ่นแรกนะโอ้โห พี่ชายได้ไปเยอะแล้วพี่ชายโอ้โหพี่ชายให้ของดีไปเยอะแล้วนะครับมาทั้ง51ท่านสวัสดีครับโอ้คนดูโคตรเยอะวันนี้รู้สึกภูมิใจ อันนี้เหรียญรุ่นแรกครับไป search ได้ท่านใดมีเฟซเข้าไปดูในกลุ่มได้เลยครับนี่ครับพระรุ่นนี้นะครับจำนวนการจัดสร้างน้อยมากๆพี่น้อยแค่ไหนไม่รู้ทองแดงสร้างแค่800เหรียญครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาตั้งรับกันลุ้นละ 1,500 2,000 เลยนะครับเดี๋ยวผมมาแกะผมแกะแล้วเมื่อกี้ซีนเดิมๆนี่แหละยังไม่ได้ลุ้นเลข ก็ขออนุญาตก็แล้วกันพี่มาดูด้วยกันพี่นะครับ ผมมีอะไรก็อยากให้ทุกคนนะครับได้รับรู้ข่าวสารจะได้ตามเก็บกันได้พี่นะครับทุกคนมีช่องทางเหมือนกันหมดครับแล้วแต่ว่าทุกท่านนะจะได้ราคาถูกราคาแพงครับมา ผมขออนุญาตนะพี่ เหรียญจานมือพี่ลืมบอกไปนี่ครับเนื้อทองแดงผิวไฟลุ้นหลังเรียบจานมือ9เหรียญพี่ถ้าหลังเรียบจานมือเป็นหมื่นเลยนะ นะครับเป็นหมื่นเลยพี่นะครับโอ้โหมามือก็สั่นเลยนะ โอ้โหไม่รู้จะท่องคาถาบทไหนเลยพี่ไม่รู้จะท่องคาถาบทไหนเลยครับตอนนี้ โอ้โหต้องท่องคาถาบทไหนถึงจะได้เหรียญจานโอ้จาน นะครับแต่ผมอธิษฐานจิตนิดนึงครับเพราะว่าเหรียญนี้มีครูบาอาจารย์ที่แรงกล้านะครับ เพียง เอาเรียบร้อยครับกำลังใจเยอะมากครับ76ท่านครับมาดูกันพี่ เฮ้ยพี่ ทำไมเขาช้อนไว้ใต้อ๋อปกติอยู่แล้วเราก็ตกใจแต่ยังไม่เคยมีกับเขานะ รุ่นแรกอะพี่มา มาแล้วครับ เฮ้ย โอ้โหพี่ ยังไม่ใช่ว่ะพี่นี่คือยังไม่ใช่ว่ะแต่ไม่เป็นไร นะครับยังไม่ใช่ดูด้านหลังก่อนโอ้โห มา ขอให้เป็นเลข9เลข1เลขหลักเดียวเลขโซนเกิดเลข2หลักเพราะว่าเต็มที่พี่รู้ไหมเต็มที่นะครับก็จะเป็นเลข3หลักเพราะสร้าง800เหรียญเท่านั้นนะครับ พี่ๆนะครับ โอ้โหตื่นตันใจมากครับวันนี้คนดูเยอะมากครับ สวัสดีครับ105ท่านนะครับ องค์นี้จมูกสวยร้อยครับนี่ครับเหรียญรุ่นแรกครับ ขออนุญาตลุ้นเลขนะพี่ๆนะครับผมได้มาเหรียญเดียวนั่นแหละเอาที่จริงผมอยากรีวิวช่องไม่อยากให้ช่องเงียบเมื่อกี้คนดูเยอะแล้ว นะครับโอ้โห ปกติไลฟ์ สองทุ่มครึ่งพี่เข้ามาดูได้ครับถ้าวันไหนจะไลฟ์จะแจ้งเตือนก่อน นี่ครับ คำว่ารุ่นแรกเนี่ยสลักชัดเจนนะพี่นี่คือรุ่นแรกครับ มาดิ มาครับขอเลข อะไรเนี่ยพี่เลข5มาแล้วพี่ ถ้าตองไปทีเนาะ511ครับ เลข511พี่ นี่คือเลข511นะครับ โอ้โหสวยมากๆครับ511 511เนี่ย โอ้โหเลขมงคลซะด้วยเนี่ยเลขมังกรครับเลข7เลขมังกรนะครับผมรวม7นะครับ โอ้โหสวยมากๆนี่คือรุ่นแรกนะครับพี่ โอ้โหถือว่าสุขใจนะได้เหรียญหนึ่งเนี่ยพี่ สวยพี่นะครับสวยมากๆครับได้มาลุ้นเดียวพี่รายการนี้ไม่ใช่รายการลังลุ้นนะครับเป็นรายการจองเลยจองเฉพาะเนื้อครับสร้างน้อยมากๆใบรายการไม่ได้แคปมาครับเพราะว่าผมตั้งใจจะ มารีวิวทุกท่านได้รับชมพร้อมกันนะครับราคาจับต้องได้นะณเวลานี้ยังอยู่ราวๆ หลักพันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จมูกสวยร้อยทั้ง91ท่านนะโอเคนะครับผ่านไปแล้วพี่นะครับอันนี้ขออนุญาต นี่พี่60ท่าน เป็นสักขีพยานนะ พี่ราคาผมแบ่งปันเนี่ย คือพี่เขากล้าสู้ราคานะ 2,000 นี่คือจบแล้วนะครับแบ่งไปแล้ว สวยมากๆพี่ดู182ครับ มนพระการหลวงปู่คีบเหรียญนี้โคตรสวยครับบล็อกวัดแตกครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยพี่ๆหาเก็บได้พี่ทุกท่านมีบางท่านมีอยู่แล้วนะครับทุกท่านหาลองส่องดูนะครับ นี่ครับบล็อกวัดตรงนี้ครับวัดป่านะครับสุทธาวาสตรงนี้วอขีดตรงนี้คือวอแตกครับ นะครับถ้าธรรมดาเนี่ยตรงวอแหวนเนี่ยจะไม่มีขีดลงมานะครับพี่สังเกตดูเนาะ จะไม่มีมาครับนี่ครับโอ้โหพี่ลุงๆเลยนะตรงหลังเนี่ย พระเนี่ย คนที่เขาเก็บพระได้5ปีสภาพแบบนี้โอ้โคตรสุดยอดเลยนะ โคตรสุดยอดเลยครับนี่ครับเดิมๆโอ้โหพี่ห่วงทองด้วยนะนี่ครับ แก่ทองด้วยพี่นะครับ น้ำทองฉ่ำๆแล้วพี่แต่ไม่อยากแกะออกมาหรอก เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทำเหรียญหล่น โอเคนะพี่ๆรีวิวก่อนพี่ของหลักของแรเดี๋ยวผมหาแบ่งพี่รอใจเย็นหน่อยก็แล้วกันอยากได้อะไรค่อยว่าพี่นะครับ938 <laughs> สวยไหมเอาผมถามก่อนพี่ๆทุกคนอยากได้อยากเล่นกันไหมถ้าผมประมูลเดี๋ยวผมประมูลให้ครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับราคาเขาเล่นหานะครับพันอัพนะครับถึง1,500 2,000นะครับ แค่ไม่มีรอยจานนะครับเหรียญธรรมดาเนี่ยพี่นะครับอยากเล่นกันไหมถ้าอยากเล่นพิมพ์ว่าอยากเล่นนะไม่งั้นผมไม่ได้แบ่งนะ นะครับ เพราะผมขายได้อยู่แล้วครับ นะครับนี่คือเหรียญรุ่นแรกครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ๆนะครับ นะครับ สวยๆครับใครก็อยากเก็บรุ่นแรกครับ นี่ครับต่อโค้ดจีนตรงนี้อ่านไม่ออกนะ นี่ครับ511นะพี่ๆนะครับ งั้นโอเค58ท่าน58ท่านโอ้โหนี่คนดูโคตรเยอะเลยพี่ผมโคตรดีใจอะ อยากแจกของเลยอะ <laughs> แจกอะไรดีอะ โอ้ไม่เดี๋ยวไม่นี่เหรอพี่นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไลฟ์หน้าค่อยว่ากันได้ของมาค่อยแบ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆครับที่เข้ามารับชมอย่างล้นหลามเลยพี่ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับแฟ้มประทายนะครับช่องนี้ เดี๋ยวผมหาวัตถุมงคลมาแบ่งพี่เวลาที่ผมไลฟ์สดผมจะไลฟ์ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับถ้าชอบก็เข้ามาดูก่อนก่อนจะไลฟ์สดผมก็จะบอกก่อนนะครับว่าจะไลฟ์สดนะครับวันไหนเนาะพี่เพราะผมไม่ได้ตายตัวว่าผมจะต้องไลฟ์ทุกวันพุธวันพฤหัสไม่พี่ผมจะไลฟ์เฉพาะวันไหนที่ผมมีของเพียงพอแล้วมาแบ่งให้ทุกคนหาคำว่าหามันต้องหาของดีมาแบ่งพี่หาของสวยเพราะว่าคืออย่างนี้ พระใหม่เขาออกกันทุกเดือนอยู่แล้วพี่แต่ถ้าพระที่ออกมาแล้วเนี่ย คือทุกท่านได้มีเก็บบ้างแล้วเนี่ยผมก็ต้องหาสวยๆมาแบ่งเพราะฉะนั้นแล้วไม่ผิดหวังนะครับกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับท่านใดกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณขอให้หวยรวยๆเฮงๆนะครับวันนี้ถ้าใครถูกหวยรวยเบอร์ก็นะครับมาเช่าพระกับผมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับวาจาใดไม่สุภาพผมต้องขออภัยแล้วนะพี่ๆผมต้องลงไลฟ์แล้วครับต้องไปส่งงานแล้ว นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ